โอเคนะครับคนดูวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft พี อี นะครับผมใน
เอา
map ของ Roblox ใน map ของ Pokemon Go นะครับผม
เอา เอามา เอา
เฮ้ยเดี๋ยวกู craft เองเดี๋ยวกู craft เองมึงเอาไปตัดเลย
นะความให้ความให้
ไหน
เนี่ยข้างหลัง
แล้วที่ craft อ่ะ
ครับยังไม่มี ตัดไม้
สวย นี่เราก็ทำบ้านกันนะครับผม อี พี นี้เรามาทำ ตัดไม้ทำลายป่าก่อนนะครับผมที่พี่ทำไปแต่ว่าจะไปหาทำเลสร้างบ้านนะครับผม
เราชอบหมู่บ้านจริงๆเนี่ย
อี พี นี้ อี พี แรกนะครับผมเป็น อี พี แรกนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะที่ได้กลับมารัน Minecraft อีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชม
เฮ้ยเอาแบบนี้
อีพี นี้เป็น อี พี แรกที่จะไปตามนิยตามนิยถากรรมก่อนตอนที่แรกๆอ่ะ
เฮ้ยลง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 
ตามนิยถากรรมก่อนนะครับผม
ลงก่อนลงก่อน
ไม่เอากูได้เลเวลสิบเอ็ดแล้ว
ฮะ
เจออะไรไม่รู้
ขึ้น
เฮ้ยอะไรอ่ะมันคือโปเกมอนอะไรอ่ะ โอ้ย
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นปลาเจ้าป่าไม่เอา
ไม่ได้ เราเก็บลูกเลย
เราไปหาสัตว์เลี้ยงดีกว่าน้อง ไม่ใช่เราไปหาบ้านอยู่เอ้ยเราไปหาที่ทำเลสร้างบ้านกันดีกว่า ถ้ำดีกว่าหาพวกถ้ำหาพวกอะไรก่อนดีกว่า
เออทำก็ได้นะเราขุดเหมือนกัน
หรือจะน่าจะข้างล่างนั้นไหมล่ะ
เรา ขุดแล้วก็ค่อยลงไป ลงไปลงไป
ระวังร่วงนะ
ลง อ่า ลงมาละ
เฮ้ยระวังตายระวังตาย
ลงแบบไม่โดน damage อ่า ถ้าเจอแบบ อืม
เก็บตุยเหี้ย โอเคนะครับท่านผู้ชมนะผมไปตัดไม้แป๊บๆนะครับผมนะ อาจจะนานหน่อยอาจจะเปื่อยหน่อยก็ขออภัยหน่อยครับ เดี๋ยวก็จะไปล่าจับ monster อีกตัวหนึ่งนะครับผม ล่าจับโปเกมอนเออ
มีพี่
หาหาหาทำเลก่อนดีกว่าน้อง
เออทำไง
ไม่เอาหาที่มันแบบดีๆหน่อยที่มันใกล้น้ำหน่อย
เราไปเลย
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ใกล้น้ำดี
โอเค
แล้วเราก็ขุดตรงเนี้ยไปเป็นเนี่ย ไม่ได้วะ อืม
อืม แปดมา อืม เฮ้ยไปไป ไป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 
เวลแปดว่ะ
กูเจอกูเจอเก้า
ไหนปิกาจูเชฟปิกาจูแสนโวลต์เหรอ
ไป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 
จับเลยแล้วกันนะครับผมเมกาจูนะทีนี้ จะได้เมเมเมกาจูหรือเปล่า ฮะ
หลอกเดียวได้เลย
ใช่เหรอ
เออห้องเวลเก้าไงเออ
เย้กูได้เฉยวะ
เด็กเส้น
เด็กเส้นเฉย เฮ้ยตัวอะไรเลเวลเลเวลสิบสี่อ่ะ
ไม่รู้ลองดูดิจะติดอย่างนี้
หอเต่าทอง สิบเจ็ดสิบสี่
ตัวตัดของ
โอเคครับคุณโน้ตเดี๋ยวขออนุญาตหาทำเลทางบ้านแป๊บนึง นี่ป้าภูเขานี่ป้า ง่ายๆแต่มึงต้องต้องจำให้ได้นะ
แบบ ทำให้แล้ว เอาความแบบนี่แบบสัญลักษณ์
โอเค งั้นตรงนี้ก็ทำเป็น บันไดเลยแล้วกันนะ
อ่าฮะ
นี่ก็ทำเป็นที่ขึ้นบ้านตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้ ขุดยาวไป
แยกก่อนดี
ทำทำให้ก่อน
แยก
เออ
ทำให้ ทำให้
ขออนุญาตนะครับคุณดู หากได้ยินเสียงจับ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 หน่อยก็ขออภัยหน่อยนะครับผม
แยกข้าว
ใช่พอดีผมกินข้าวอยู่นะครับผม
ก็คนมันหิวอะทำไม่ได้วะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว โอเค โอเคน้องหลังหลังจากนี้ เดี๋ยวกูกดเองมึงไปทำอันนี้ที่ที่ขึ้นบันได
นั่นแหละ
ทำที่ขึ้นบันไดอ่ะ ใช่แล้วก็
เฮ้ยขอหินได้ไหม
หินเหรอ
ใช่
หินกูมีเจ็ดอัน แป๊บนึงสิแป๊บนึงสิ อ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอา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 ไปใส่นี่ด้วย เอาใส่หีบไว้ ถอยก้อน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  จังหวะนี้ขออนุญาตขยายไปต่อ ทำดักทางทางทางที่มีมันมีเอาไว้ให้อยู่แล้วอ่ะ มึงเห็นปะ
อืม
นี่นี่นี่เนี่ยตรงเนี้ย มึงก็สร้างตามตามที่มันมีไว้อ่ะ
ไหนตรงนี้นะ
เออเนี่ยสร้าง
เออขอก่อน
ขั้นบันไดให้หมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ขอทำฮอตก่อน
ทำไมนะครับผมขออนุญาตนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะ ก็พอดีเองมาหากินนะครับ
ที่มาจากห้องนี้
ใช่ เออเริ่มเริ่มเริ่มตั้งแต่ตรงที่มึงนอนอ่ะเออเออ ถ้าผมอาจจะใหญ่หน่อยนะครับผมท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับผม อาจจะใหญ่หน่อยแต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอนหลับฝันดีแน่นอน <coughs> ละ
เดี๋ยวจะไม่ใช่
เปียกทอง เฮลมี
ฮะ
เปียกทองเฮลมี
เรียกอะไร
เอ็ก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  โอเค เรามีบิ๊กแอคแล้วเรามีบิ๊กแอคแล้วนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวงั้นเราใช้ของไม้ก่อนแล้วกันนะ ตีไปเลย ยาวๆนะครับท่านผู้ชม อาจจะนานหน่อยอาจจะเปื่อยหน่อยก็ขออภัยหน่อยนะครับผมผมต้องจริงจังหน่อย
คนหน่อย คนหน่อย
เออทนหน่อยนะครับผม
มันไม่ได้แบบแล้วเปรียวพกมาเลย
เออ อาจจะแบบเท่อะเท่แต่ อันนี้อันนี้ผมจะทำเป็นห้องให้มัน เราเราแบ่งกันนะครับผม คือกูทำ เราทำคอร์สเรื่องนะ ทำ ที่ทำคอร์สด่วนไม่งั้นกูมองไม่เห็นอะไรเลย มาเฮลมี นี่มีทราย โอ้ท่านผู้ชมผมไม่เห็นอะไรเลยโอ้โหไฟดับด้วย มาสวยสวยเป็นไง ว่ามาครับ ไม่ได้แล้วเดี๋ยว มึงมึงครับ มึงครับมึงมึงครับของ ครับแล้วครับกล่อง อันเนี้ยจะเป็นห้องห้องเก็บเก็บของ
สี่
แล้วแต่ เนี่ยห้องเนี้ยเนี่ยมันมันจะเป็นห้องเก็บของ
ยังไม่ทำว่าค่อยวาง
วางเลยวางเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่อ่ามันมันไม่ได้แบบแต่ มันไม่ได้แบบ
มึงก็ขุดเพิ่มมาดิ สัก
ขอโทษหน่อยดิ
เอาดิ
ขอโทษหน่อย ขอโทษหน่อย อืม นี่นอนห้องอะไร
ห้องนอนไง
ไม่มี
เออยังยังไม่เสร็จเฮีย ขุดเอาไว้ก่อน
ร้อนไหม เห็นฮอตไหม ฮอตเหรอ
เอามาแบ่งมาให้กูสัก
สิบเก้าแบ่งเท่ากัน
ยี่สิบเจ็ด
สิบเก้าแบ่งเท่ากัน
โอเคโอเคยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าวะ ขออนุญาตตัดวาร์ปดีกว่าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอน
งาน
ที่มันเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมนะมันนานนะครับผมท่านผู้ชม let's go โอเคนะครับผมก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับผมนะ ทางการทำบ้านนะครับผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแบ่งเป็นห้อง ชัดเจนแล้วนะครับผม โอเคไหม ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปตัดไม้นะครับผม นะครับผมตัดไม้ผม ตัดไม้ได้ตัดโปเกมอนนะครับผม ทำไรน้อง ต้นไม้หน่อยนะครับผมนะแค่นี้นะครับผม ก็เป็นทั้งวัน ครับผม โคตรเหนื่อยบอกเลย <coughs> ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามก่อนเลยนะ ว่า อาจจะ อาจจะ เดี๋ยวผมก็จะ part ที่สองนะครับผมอาจสร้างบ้านใหญ่โลนะครับผมนะ กด ให้พี่นะครับผมอย่าลืมนะผมกดติดตาม นะครับผมนะผม พูดไม่รู้เรื่องหน่อยก็ขออภัยนะครับผมพอดีผม ใช่ใช่ใช่ โคตรเยอะครับผมโคตรอันตรายเลยนะครับผมท่านผู้ชม เขาก็ถามพี่ไฟด้วยนะครับผมนะพี่ก็ยังยังผมเหมือนเดิมนะครับผมนะ ยิงตอบเองนักเลงพออ่ะเข้าใจปะ งงดิ ใช่ กูไม่ได้ไปไหนแค่อยู่ในใจของของพวกคุณ
ฮะ ใช่ไง
ต้องเคลียร์พื้นที่ หวังอะไรอ่ะ เฮ้ย มีงูได้ไงอ่ะ ลามา รู้มือ รู้มือจัดไอ้เหี้ย เก็บไว้ในหีบดิ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันใน อี พีที่สองดีกว่านะครับผมในการสร้างบ้านนะครับผมนะ โอเค part นี้ผมก็ทำบ้านที่โกดังเก็บของมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือถ้ำนั่นเองนะครับผมนะ เดี๋ยว part ที่สอง เรามาต่อกัน นะครับผม ครั้งนี้เราเคลียร์ต้นไม้เอาไว้แล้วแล้วนะแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อกันที ทีที่สองนะครับผมว่าจะเป็นยังไง story จะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมนะโปรดติดตามแล้วก็โปรด รับชมกันอย่างมีอรรถรสนะครับผมนะอาจจะพูดไม่ชัดก็ขออภัยก่อนไปก่อนแล้วจ้า อะไร คุยเอ้าไอ้เหี้ยนี่